ปริศนาการตายของนักข่าวแดนนีคาโซลาโรฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม วันที่ สิบ สิงหาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แดนนีคาโซลาโร นักข่าวชาวอเมริกัน ถูกพบเสียชีวิตในอ่างอาบน้ำที่โรงแรมชาร์ลตัน รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย สภาพศพมีรอยกรีดข้อมือถึง สิบสอง แผล พร้อมจดหมายลาตาย แต่ครอบครัวและ เอฟ บี ไอ กลับไม่เชื่อว่าเขาฆ่าตัวตาย เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยปริศนาและความน่าสงสัย คาโซลาโรกำลังสืบสวนเรื่องซอฟต์แวร์โพนมิดและความเกี่ยวข้องของรัฐบาลอเมริกันกับเหตุการณ์ลับๆ รวมถึงการแทรกแซงทางการเมือง และองค์กรที่เขาเรียกว่า Octopus เขาได้รับโทรศัพท์ข่มขู่หลายครั้งก่อนเสียชีวิต และยังวางแผนเขียนหนังสือเปิดโปงความจริง วันสุดท้ายก่อนเสียชีวิต คาโซลาโรรีบออกจากบ้านเพื่อไปพบแหล่งข่าว แต่กลับกลายเป็นศพในอีกไม่กี่วันต่อมา หลักฐานบางส่วนถูกปิดเป็นความลับ และเอกสารของเขาก็หายไป ทำให้ครอบครัวเชื่อว่าเขาถูกฆาตกรรมเพื่อปิดปาก เรื่องราวของแดนนีคาโซลาโรยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ คุณคิดว่าเขาฆ่าตัวตาย หรือถูกปิดปากเพื่อซ่อนความจริง